กลยุทธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ควรวางอย่างไร องค์กรควรจะเดินหน้าไปทางไหน ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า และวิกฤตซ้อนวิกฤตอีกหลายระลอก ผมและอาจารย์ทนายชรินทร์สารนะครับ จากพอดแคสต์ Strategy Clinic ครับ จึงได้ออกแบบฟอรัมพิเศษขึ้นมานะครับ ชื่อว่า The Secret Sauce Strategy Forum คัมภีร์กลยุทธ์ฝ่าวิกฤตปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เนื้อหาแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันครับ ก็คือเป็น แปด บทเรียนจาก แปด ผู้บริหารชั้นนำ ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของเทรนด์ผู้บริโภค เทรนด์เศรษฐกิจ scenario ฉากทัศน์จะเป็นอย่างไรต่อไป เทรนด์ของการตลาดนะครับ และส่วนที่สองครับจะเป็นผู้บริหารตัวจริง ห้า ท่านเลยนะครับ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และแอบบอกวิธีคิดของเขาครับว่ากลยุทธ์ที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ เขาวางโดยอาศัยพื้นฐานอะไร ปัจจัยอะไร แล้วก็มองอนาคตอย่างไรบ้างนะครับ แปด session ครับ ประกอบไปด้วย State of Strategy ครับ จากอาจารย์ทนายชรินทร์สาร วิธีการวาง strategy วันนี้ต้องใช้เครื่องมืออะไร Thailand Economic Outlook ครับ เป็นเทรนด์ธุรกิจ หรือว่าเรื่องของฉากทัศน์เศรษฐกิจว่าจะเป็นยังไงในปีข้างหน้า จากดร.ยรรยงไทยเจริญครับ เอส ซี บี อี ไอ ซี Consumer Trend ครับ ผู้บริโภคแห่งอนาคตครับ คุณชินตาศรีจินตะอังกูลนะครับ จาก Nielsen ครับ Media and Communication Trends ครับ เทรนด์การตลาดและการสื่อสารที่ถึงจุดเปลี่ยน พี่เอิร์ธ อรรถวุฒิเวสรานุรักษ์ Adapter Digital Group ครับ แล้วก็ ห้า Case Study จากนักธุรกิจชั้นนำของเมืองไทยทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณช้างธีรพงษ์จันทร์ศิริ ไทยยูเนียน คุณพงษ์ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ เอส ซี Asset คุณชาตยาสุพรรณพงศ์ Food Passion หรือ Barbecue Plaza คุณวิชาภูวรรักษ์จาก Major Cineplex Group คุณศุภจีสุธรรมพันธ์จากดุสิตธานี แล้วก็ session สุดท้ายครับ The Road Ahead บทสรุปและก้าวต่อไประหว่างผมกับอาจารย์ทนายจะสรุปมาให้ทุกท่านได้ framework และประสบการณ์จริงไปใช้สดๆนะครับ ฟอรัมนี้เหมาะกับคนวางกลยุทธ์ผู้นำองค์กรผู้บริหารหรือผู้ที่สนใจนะครับ งานจัดวันที่เสาร์ สิบเอ็ด กันยายนครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รับชมผ่านทางเว็บไซต์ ซิป Event ชมย้อนหลังได้ถึง หนึ่ง เดือนเต็ม บัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษซื้อบัตรตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ก่อนเที่ยงคืนนะครับ รับส่วนลดพิเศษ Early Bird เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ The Standard Member ใส่โค้ดรับส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Secret Sauce หรือรายการ The Secret Sauce แล้วพบกันนะครับ